แล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่
ก็เล่นเกมอยู่เนี่ยนะ
เอาเลย
เดินไปเดินมาเนี่ย
เดินไปเดินมาในเกมนี้นะ
อืม
ชีวิตมึงคงว่างมาก
ใช่
<laughs> ว่างจัดเลยแล้ว
เดินไปเดินมา
ตอนนี้มึงกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วกินกับอะไรอ่ะ
หมูย่าง มัน
หมูย่างแล้วน้ำจิ้มแบบไหนซีฟู้ดหรือจิ้มแจ่ว
กินซีฟู้ด
อ๋อซีฟู้ดอ๋ออร่อยไหม
ซี อร่อย
อร่อยแค่ไหน
ก็ ระดับหนึ่ง
อ๋อระดับหนึ่งเลยโอเคโอเคไม่ถามแล้ว
ถามกูอย่างนี้มึงว่างใช่ไหมเนี่ย
เออกูว่าง ไม่มีอะไรทำ ชีวิตนี้แม่งไม่มีอะไรทำจริงๆครับ หมด passion ในการทำคลิปก็เลยหันไปทำคลิปสั้นแทนคลิปยาวนี่คงจะปล่อยไปอีกนาน
กูวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในเกมเนี่ย
แล้วกูก็ วิ่งไปวิ่งมาใน multiplayer Call of Duty ไอ้เหี้ย
แล้วเว้นกูฟอไลน์มานี่กูนิ่งเอ้ยไอ้สัตว์ไอ้กระสุนนี่กูไม่รู้จะหายังไงเนาะเกมเองเกมมันก็ไม่อธิบายเลยมึงหามาจากไหน
พัฒนามันเก๊กไว้
มีเว้น
กักเอาไว้
ก็อะไรวะ
กักไงกักไม่ให้เรารู้
กักไม่ให้รู้เฮียอะไรบางทีแม่งเกมมันก็ไม่บอกยอมบอกยันจบอีเวนต์อ่ะ
เออแถวบ้านมึงฝนตกปะ
ตกนิดเดียว
นิดเดียว เมื่อวานของกูตกหนัก ช่วงค่ำ ก็เลยไม่ได้เข้า Discord
อือฮึ เมื่อวานกูฟาร์มไปอยู่กับนิวนะ
แล้วตอนนี้ไอ้นิวไปไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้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 ไอ้เหี้ยเหมือนผู้ใหญ่แถวเนี้ย ใครเข้ามาอีกเปรมสวัสดี
เออ
ทำอะไรอะ
ฮะ
ทำอะไร
ทำอะไรนั่งเล่น
นั่งเล่น กินข้าวยัง
กินแล้ว
อาบน้ำยัง
ยังเดี๋ยวค่อยไปอาบ5 ทุ่ม
กินแล้วนะกินข้าวกับอะไร
ข้าวมันไก่ดิ
อร่อยไหม
อร่อยดิ
น้ำจิ้ม
ทำเอง
อร่อยไหมน้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยดีทำเองด้วย
โอ้ทำโอ้ทำเองโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทำมาแจกกูบ้างวะเออแต่มึงอยู่ไกลนี่หว่าลืมไป
ไอ้เหี้ยทำแจกไปส่งให้มึงไปกูบูดแล้ว2 วันอ่ะ <laughs> ว่า2 วันก็ไก่เน่าบูดแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยบูด
บูดไม่ต้องแดกไอ้เหี้ย
เอาไปให้แก๊ป เอาให้แก๊ปเอาให้แก๊ปไปส่งส่งทีแม่งแก๊ปแม่งบ่นเลย
ไอ้เหี้ยแก๊ปแอบแดกข้างทางไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวเผลอๆแก๊ปแม่งซื้อระหว่างทางอ่ะ
ไม่ต้องแอบแดง
เออ เออจริง
ไม่ต้องแอบแดงอะไรเงี้ยซื้อระหว่างทางเงี้ย แต่ว่าส่งพอถึงบ้านปุ๊บนี่เราก็บอกทีหลังมึงไม่ต้องสั่งไกลขนาดนี้นะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปลืองน้ำมันก็เปลืองไอ้เหี้ย เพจตาเกต
แล้วโปรเจกต์ภาคเนี่ย ไปถึงไหนแล้ว
โปรเจกต์ภาพผมเหรอ
เออ
หมายถึงยังไงพี่
เงียบกริบ โปรเจกต์ภาคไปถึงไหนแล้วภาคกูอะ
อ๋ออะไรวะ
ไอ อะไรนะไอตัวร้ายในกรีดอะ
อ๋อ เดี๋ยวว่างๆค่อยลงตอนนี้ยังไม่มีกระจิกกระใจจะลง
ไอสัตว์เอ้ยกูรอดูตั้งนานแล้วนะกูดูแค่รอดูแค่ผลงานเนี่ยอันเนี้ยอันเดียวอะ
เออ
ไม่ว่างตอนนี้คือต่างคนต่างหมดไฟ
หมดไฟก็เฮียแล้ว ไม่ใช่หมดไฟเว้ยมันไม่มี
จริง
ไฟไหม้ไปหมดทุกคนเลย
คอนเทนต์เฉยๆไฟมันมีอยู่มันลุกโชนได้ทุกเมื่อทุกเวลาแต่มันไม่มีกระจิตกระใจที่แบบ จะหาคอนเทนต์เข้าตัวเองอ่ะคือคิดไม่ออกไอ้เหี้ย <laughs> คอนเทนต์นี้ก็มีคนทำไปแล้วไอ้ตัดไอ้คอนเทนต์นี้แบบ
โอเค
ก็หลอกเรียนไม่ได้แต่ก็หาว่าก๊อปไปเหี้ยกูก็ไม่ทำไรสัตว์กูก็มานั่ง
บ่แซ่บบ่แซ่บ
บื้อเนี่ย ไอ้เหี้ย
บ่แซ่บบ่แซ่บเลย
รอเรียนกูในคลิปเหี้ยนั่นอีกแล้ว มีอะไรจะฝากคนดูไหมเนี่ย
ฝากอะไรเหรอ มีอ่านด้วยเหรอ เอา
ถ้าเพื่อนอย่าลืมเก้าอี้เลยนะ
อย่าลืมไปติดตามเพจฝึกภาคใหม่ของผมแล้วก็ช่อง ยูทูป ฝึกภาคใหม่ของผม Stargate V2 นะครับผม
โอเค ก็อย่าลืมติดตาม
เลย
โอเคอย่าลืมเก้าอี้แล้วกันนะ
มันด้วยโอเคแล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะ 46 GAMING TH นะฮะแล้วก็เพจ 46 GAMING TH นะฮะ
อืม
ก็ช่วงนี้
อ้อ
อย่าลืมเก้าอี
ขาดแคลนตังค์ครับผมอยากได้ตังค์
้
ติดตามผมเยอะๆเถอะ
อ้อแล้วก็
ผมจะทำคลิปเรียวลงเยอะๆ <laughs> โอเค
เรามี TikTok นะผมแล้วก็ติดตามเยอะๆนะผมเพราะ จะหาหญิงแล้ว
หาหญิง โอเคเป้าหมายมึงหาหญิง
หาหญิง นั่นแหละครับผม
เอ้ยโอเคไปแล้วครับทุกคนไปครับทุกคน
ไอ้เฮียรีบตัดบทแล้วมึงอะ
<laughs>